ตอนนี้ก็ ขอเจริญพร ต้อนรับคณะกฐิน แต่ละสาย จากจังหวัดศรีสะเกษจากจังหวัดนครราชสีมากรุงเทพเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้ขบวน ตอนนี้ก็อัญเชิญผ้าไตรและก็อัฐบริขารขึ้นบนศาลาเลยนะครับ เครื่องอัฐบริขารทุกอย่างต้นเงินก็ดี นำขึ้นบนศาลาเลยนะครับ ถ้าว่า คณะเจ้าฟ้อนพร้อมก็จะได้ทำการฟ้อน
นะครับคุณพิมปกาอริยเจริญ ผู้แทนกฐินเจ็ดสิบแปดปีหลวงพ่อธรรมชโยนำคณะศิษยานุศิษย์มาด้วยวันนี้สาธุ อนุโมทนานะครับ วันนี้ท่านจะเป็นผู้จุดเทียนนวโลกุตระเล่มที่หนึ่ง ให้เราทั้งหลายสาธุเมื่อคุณยิ่งยงยอดบัวงามจุดเหมือนเราจุดด้วยมือของเราเองเช่นเดียวกันขอให้ใจบริสุทธิ์ เล่มซ้ายสุดข้างบนนะครับ ตรงกลางก็ได้นะครับ สาธุ จากนี้เชิญคุณมนัสสิชากันห ธัญธร ขอเชิญครับสามี
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
คุณพิมปกาอริยเจริญผู้แทนกฐินเจ็ดสิบแปดปีหลวงพ่อธรรมชโย คุณมนศิชากันหาธัญธรพ่อสาธุ มา เลยครับ มาถวาย บริวารกฐินให้หมดนะครับ ต้นเงินอยู่ตรงไหนที่ไหนยกมาเลยนะครับ ถ้ายกไม่ไหวหลวงพ่อจะเดินไปรับที่ต้นเงิน ไม่เป็นไรนะครับ ยกไหวก็ยกมาเลยถวายคนนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านจะอยู่เย็นเป็นสุขไร้โรคา อาโรคยาอาโรคยาด้วยกันทุกท่านทุกคน เสียงตบมือดังๆครับ สัญญาการประลองจบลง